วันนี้รากหญ้ากีฬาไทยเดินทางมาติดตามเรื่องราวของทีมเซปักตะกร้อมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษหรือว่ามกชศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สิบเอกสุทัศน์ศรีแก้วเขียวรองอธิการบดีมกชศรีสะเกษและดรสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ให้เก็บตัวฝึกซ้อมตลอดทั้งปีเพราะทีมชุดนี้ลงเล่นในศึกตะกร้อไทยแลนด์ลีกในนามเป็ดสายฟ้าสโมสรตะกร้อศรีสะเกษซึ่งฤดูกาลที่แล้วจบรองบ๊วยเพราะเป็นทีมเดียวที่ใช้นักศึกษาเล่นลีกอาชีพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝีเท้ายังสู้นักตะกร้ออาชีพไม่ได้แต่ถือว่าเป็นเวทีให้นักศึกษาได้โชว์ศักยภาพเพื่อเพิ่มโอกาสไปเล่นสโมสรใหญ่ๆในอนาคตล่ะครับ
ปีที่แล้วนะครับหลังจากแข่งเสร็จจบลีกนะครับเราจบอันดับหกก็ ปัญหาของเราก็คือเรา ขาดตัวที่ตัวตัวเตะที่ที่ ระดับมืออาชีพจริงๆนะครับเราจะใช้นักศึกษาหรือเด็กที่เราฝึกขึ้นมาเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปแข่งไปสู้กับในระดับสโมสร ซึ่งก็ถือว่า เป็นสโมสรเดียวนะครับที่ที่ที่ใช้นักเตะใน ท้องถิ่นในภูมิภาคเข้าไปเตะเข้าไปร่วมนะครับเข้าไปร่วมการแข่งขันอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีความจำเป็นนะครับทางอนาคตของนักกีฬา บางคนก็เป็นนักกีฬาสังกัดมหาลัยที่เราฝึกซ้อมมาก็อยู่ในค่ายเราแต่แต่พอถึงเวลาเนี่ยเขาเขาได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับเราก็ต้องปล่อยเขา ให้ไปสังกัด สโมสรเดิมนะครับให้ให้เป็นสังกัดสโมสรที่เขาบรรจุอยู่นะครับเขาก็ต้องไปเล่นให้กับสโมสรนะครับซึ่งซึ่งทางมหาลัยเองก็ก็ก็ยินดีนะครับที่จะให้เด็กเนี่ย มีอาชีพที่มั่นคงนะครับ
ทีมเซปักตะกร้อมกชศรีสะเกษควบคุมการฝึกซ้อมโดยนายณฤชิตการจันทร์มีนักกีฬาทั้งหมดใน สี่สิบ คนจะแบ่งออกเป็น สาม ชุดคือกลุ่มที่ใช้งานกลุ่มกำลังพัฒนาและกลุ่มต้องการฝึกซ้อมวันละ สาม เวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาซึ่งมหาวิทยาลัยเขาอนุญาตให้ไปแข่งเดินสายได้ในช่วงที่ไม่มีแมตช์แข่งขันเงินรางวัลจากการเดินสายก็จะหักส่วนหนึ่งเอามารวมกับเงินสนับสนุนจากรุ่นพี่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยเข้ากองกลางไว้เป็นสวัสดิการรักษาค่าพยาบาลยามบาดเจ็บเพราะงบประมาณที่ทางมหาวิทยาลัยมีให้ไม่เพียงพอล่ะครับ
เราก็จะเจียดเงินนะครับเพื่อเป็นเงินกองกลางที่ได้มาจากการรับแมตช์การแข่งขันการตัดสินนะครับรายได้ต่างๆเราก็จะมาเปิดเป็นบัญชีทุนกลางนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาล นะครับค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางไปแข่งขันนะครับหรืออุปกรณ์ที่ยังขาดแคลนอยู่โดยที่จะไม่ต้องไปหนักงบทุนของมหาลัยหรือสถาบันนะครับเราก็พยายามทำแบบนี้เป็นครอบครัวนะครับส่วนคนที่มีฝีมืออย่างรุ่นพี่ที่จบไปนะครับที่มีเงินเดือนเป็นทหารเป็นข้าราชการนะครับบางคนก็เจียดเงินส่วนหนึ่งเพื่อที่จะผลักเข้าเป็นกองกลางให้กับรุ่นน้องให้ได้เดินตามรอยรุ่นพี่นะครับต้องการใช้ที่นี่เป็นที่เพาะบ่มนักกีฬาขึ้นสู่ทีมชาติแล้วก็ มีอาชีพที่แท้จริง ครับ
ที่ผมมาเล่นให้ศรีสะเกษคือ ผมก็อยากต่อยอดตัวผมด้วยครับต่อยอดไปใน นักกีฬาอาชีพ เพื่อจะได้แสดงศักยภาพให้คน ที่ดูในกีฬาอาชีพของตะกร้อไทยแลนด์ลีก ถ้าสโมสรไหนสนใจผมก็ พร้อมเสมอครับจะพัฒนาตัวเองรอที่รอสโมสรที่จะมาเข้ามา เสนอครับผม
นอกจากนี้แล้วยังได้รับการสนับสนุนจากวัดหนองตะมะนะครับซึ่งน้องๆเองก็จะจัดเวียนกันไปเดินบิณฑบาตกับพระทำความสะอาดลานวัดและกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆโดยทางวัดได้ให้ข้าวสารอาหารแห้งมาไว้สำหรับรับประทานภายในหอพักเมนูหลักส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับต้มมาม่าปลากระป๋องไข่เจียวสไตล์เด็กหอกินง่ายอยู่ง่ายนะครับซึ่งคนที่เป็นพ่อครัวประจำทีมก็คือน้องตะพรพัฒน์ชัยศรีหนุ่มหน้าตาดีแถมดีกรีนักร้องอาชีพสังกัดค่าย เอ็ม ที Channel วันนี้เลยขอโชว์เสียงร้องแบบสดๆให้ฟังกันในบทเพลงใสเจ้าว่าล่ะครับ
ใส่ เจ้า ว่าสิฮักอ้ายผู้เดียวใส่ เจ้า ว่าสิฮักเดียวแค่อ้าย แล้วได้เจ้ากำไปเอาคนนั้นมันเจ็บเธอเด หูบอ
แม่เสียงใสอย่างกนกการะเวกและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของทีมเซปักตะกร้อมกชศรีสะเกษรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีฉิมจิ๋วรายงาน